กปเอกปกป เอ ก เอ กกกปตปปเอออุป
กิจกรรม
กก
ที่ 2.1
ก อา
ความ
ป
สัมพันธ์
กป
ระหว่าง
กป
สเปซ
จำป
กับ
จับ
สเปซ
จำป
เป็น
เป
อย่างไร
กอ
บันทึก
ปเอ
ผล
ป
การ
ก
ทำ
อั
กิจกรรม
ปกป
ผล
ป
การ
ก
สังเกต
กเอ
กระดาน
กก
และ
จา
ตัว
บัว
ต่อ
โค
กระดาน
กก
มี
ป
พื้นที่
ปเอ
ทั้งหมด
จโป
36
กป
ช่อง
ป
จำแนก
กป
ตัวต่อ
วโก
ต่อ
โก
ตาม
ก
รูปร่าง
ปป
ได้
ก
3 กลุ่ม
จโก
ฉัน
ก
รู้
อู
อะไร
กก
ข้อ 1
กเอ
เรา
ก
สามารถ
ปป
วาง
ป
ตัวต่อ
ปก
ทุกตัว
ปป
ลงบน
โอโกก
กระดาน ได้
ก
พอดี
พเอ
หรือไม่
ป
เพราะ
ป
เหตุใด
ก
ตอบ
อม
พอดี
ปเอ
เพราะ
ป
ตัว
ว
ต่อ
โก
ทุกตัว
โอว
มี
เป
รูปร่าง
โอป
และ
ก
มี
เป
พื้นที่
ปเอ
พอดี
ปเอ
กับ
จ
พื้นที่
ปเอ
ว่าง
ป
บน
ป
กระดาน
กก
ข้อ 2
กก
การวาง
กป
ตัวต่อ
กก
ได้
ป
เต็ม
เอ
ที่
เอ
ว่าง
ป
บน
ป
กระดาน
กก
ทำได้
กป
อย่างไร
กก
และ
ก
เป็น
ป
การใช้
กก
ทักษะ
กก
กระบวน
กบัว
การ
ก
ทาง
อา
วิ
ป
ท
ก
ยาศาสตร์
กก
ใด
ก
ตอบ
โอ
ทำ
ทำ
โดย
โอ
สังเกต
กะกะ
สัง
กะ
เกต
กะ
ตัวต่อ
วะโก
แต่
จะ
ละตัว
กะวะ
มี
เป
รูปร่าง
โออา
อย่างไร
กะกะ
ใช้
กะ
พื้นที่
กะกะ
เท่าไหร่
กะกะ
เปรียบ
ปะ
เทียบ
กะ
กับ
กะ
พื้นที่
กะโอ
พื้นที่
กะเป
ว่าง
วะ
ที่
เอ
จะ
อา
นำไป
กะเป
วาง
วะ
ลงบน
โอโป
กระดาน
กะกะ
ความสัมพันธ์
ปะกะปะ
ระหว่าง
กะปะ
สเปซ
กะเป
กับ
กะ
สเปซ
กะเป
ข้อ 3
กะกะ
จาก
กะ
กิจกรรม
กะกะ
นี้
โอ
ค้นพบ
หกปอม
อะไร
กะกะ
บ้าง
ปะ
เกี่ยวกับ
กะกะ
การ
กะ
หา
อา
ความ
วะ
สัมพันธ์
กะปะ
ระหว่าง
กะปะ
สเปซ
กะปะ
กับ
กะ
สเปซ
ปะ
สเปซ
กะปะ
ตอบ
โอ
รู้ว่า
อุปะ
ตัวต่อ
วะโก
แต่
เจ
ละตัว
กะวะ
มี
เป
พื้นที่
กะกะ
พื้นที่
ปะเอ
หรือ
โก
ขนาด
กะกะ
เท่าไหร่
กะปะ
เทียบกับ
กะกะ
พื้นที่
กะกะ
จะนำ
กะกะ
ไป
ปะ
วาง
วะ
ลงบน
โอโอ
กระดาน
กะกะกะวะอืกะ